ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาเล่ามาด้วยผลที่เรานั้นสุ่มได้นะผมนะครับโอเค ซึ่งก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเลยดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ
Okay.
โอ้ซึ่งเราก็ได้ผล <laughs> ค่อนข้างที่จะโหดเลยวันนะผล <laughs> สปริงนะผมก็ drop ได้นะครับนี่เลย โอเคก็เดี๋ยวเรากินเลยนะผมนะนี่ โอเค ซึ่งก็ก่อนจะล่าครับผมเดี๋ยวเราไปจัดเซตล่าก่อนดีกว่าครับผม ซึ่งก็จะเอาไปส่งของไว้ดีนะครับผม สองดาบแล้วก็กีตาร์เลยนะผมมันต้องค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่พอตัว เฮ้ย พอหอกระตาคอรี่ดีกว่าโอเค ซึ่ง stat เนี่ยก็ได้แก่ของสายผลเลยนะผมเนี่ยครับ ของแต่งก็อย่างที่เรารู้ว่าผมนะเป็นของวันโดฟาเลยผมนะครับ แน่นอนวันโดฟาทุกคลิปนะผมนะ โอเค ซึ่งก็มีมานี่ผมก็เดี๋ยวไปหาคนล่าดีกว่าครับ โอเคครับผมนี่ก็มาโผล่เซิร์ฟเริ่มล่าดีกว่าเลยโอ้ เปิดมาเจอคนเลยครับผมก็เปิดไปดิ วันนี้ โดนหมุนเลย โอ้ จะตายแล้วนะ ตายแน่เลยเรียบร้อย ถือว่าสวยงามอยู่ครับผมเปิดมาก็ได้หนึ่งคิวตรงนี้กำลังนวลอยู่แล้วครับ โอ้โหดึงคนที่เปิดเผาไซมาอยู่ด้วยไหม โอ้ยแรงอยู่มา เป็นผลโมจิซะด้วยซึ่งก็ดูดิกัดเกาะผมไม่ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็โดนลาดไปได้รอบนึง เผาสกายแก้วเผานี้ผมว่าน่าจะเกลียดเพราะว่ามีแต่คนเล่นแบบเกรียนๆแน่เลย แล้วก็จะบินหนี อู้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  โว้ สายปืนโอ้ แรงจัดแรงจริง แต่มาหุ่นกิโลด้วยมันก็ไม่น่าที่จะแปลกนะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะทีเนี้ย เรียบร้อย game over ครับผม จุบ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 ดิจิตอล ไปไหนเพื่อน เองไม่ผลกิโลเนี่ยมาตามคนถือว่าดีมากเลย ชุงตรง skill เนี่ยนะครับผม skill F เนี่ยเอาไว้ไล่ตามคนแล้วก็เอาไว้หนีคนที่หลุมได้ ถือว่าดีเนี่ย โว้ <laughs> เกม ping เนี่ย วูพามาพามาพาไล่ตีพาไล่ตี น่ะ ping เหมือนผมด้วยนะเลือกทรงอะ เดี๋ยวดึงเผาไซมาก่อนนะครับ มานี่เพื่อนทุกคนต่างจ้องนี้เล่นเองอยู่ ฟุบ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  อยู่บนน้ำมันจะรอดเอา เฮ้ย what ตะกี้เหมือนเขาเล่นผลน้ำแข็งแล้วก็คือไปอยู่บนน้ำอ่ะ <laughs> อยู่บนน้ำไม่ได้ <laughs> ตกน้ำแล้วกันนี่ ผมอย่างชอบเลย <laughs> โอ้ กีตาร์บุ๊กไหมครับสวยงามเลย เรียบร้อยครับผมนี่ดีดตัวมันนั่นแหละครับ skill เอาไว้หนีกับไล่ตามเพราะนั่นนี่ยังมีเยอะนะครับผมผลนี้ ลองแบบเอาไปหาลองเล่นกันดูได้นะครับ ดูทรงก็น่าจะใช่นะครับ มานี่เพื่อน ฟุบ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 บินตามเลยวะ อะไรเพื่อนตายไหมไม่ตายเว้ย เรียบร้อยครับผม โว้ เกมมา 1 2 3 9ฟุบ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 เห็นปะ เอา อย่าหนีเหรอเพื่อนไม่ต้องหนีเลย ปุ๊บเรียบร้อย <laughs> โดนสปริงพุ่งใส่ตายนะผม โอ้ ดีที่ผมขัดพอดีนะครับตะกี้ถ้าเกิดไม่ขัดนะคือ ผมอาจจะโดนเข้า skill combo ทีเดียวอาจจะตายเลยเพราะเผาไซ บิดอีกแล้วเหมือนคนนู่นเลย นั่น อยู่ดี skill ความแม่นก็โผล่มาเฉยเลยนะเพื่อนหลังจากที่เองบิดเนี่ยแต่ไม่น่าแปลกครับผมว่าอยู่แบบเคลื่อนที่อยู่ที่เดียวเป็นเป้านิ่ง ปุ๊บ มาเนี่ย skill V อาจจะใช้งานข้างบนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะการไล่ตามเนี่ย อย่าลืมนะเว้ยเพื่อนเกมนี้มีโซวาร์ปด้วย ครับเรามาโผล่เสื้อผมเริ่มหน้าดีกว่าครับโอ้ ซึ่งก็มีคนอยู่นี่หนึ่งคนนะครับ ว่าไงพอมิงไม่ต้องหนีเลย เฮ้ยผลกิโลเองนะเพื่อนเฮ้ย สปริง โอ้โห นั่น ไปโดนอีกคนหนึ่งเฉยเลยได้ไง มานี่เต้ โอ้ยหนีอย่างเดียว ดูหนี หนีขนาดนี้ใครตามฮะ ผมว่าถ้าเกิดหนีขนาดนี้ไม่น่าเล่นนี่ดีกว่ามั้งดู มายืนรอสู้ว่าผมมาสู้แล้วก็หนีแล้วก็รอต่อติดตรงเจ้าทะเลนะ ไหนเดี๋ยวดู อ๋อมันลุมมันนี่หว่า มันเหมือนจ้องที่ลุมผมคนเดียวเลยวะ หืม โมจินะตัวเดียว โว้ ใช่ มาเล่นนี่ก่อนเลยกันตัวหนีเลยเรียบร้อยครับผมสวยงาม เย้ มาโมจินี่อีกตัวหนึ่งครับผม ฟุบฟุบฟุบ ไหน <laughs> บอกว่าผมฆ่าผิดอะดาบบิ๊กมัม ใช่ผมฆ่าผิด กลัวเอ้ยเพื่อน เฮ้ย แปลกๆอะนะครับก็เล่นประมาณนั้นนะครับผม ไม่โดนสตันเอ้าแล้วเพิ่งโดนสตัน สรุปยังไงกันแน่เนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวดีเรื่องการหนีเลย เดี๋ยวเลือดโรยเขาก็จะหนีครับผม ทำไมผมเจาะเข็นไม่เข้า เกมปิง เรียบร้อยสวยงามครับผม กว่าจะฆ่าได้แต่ละคนนอ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็เผามิงอะครับผม ถือว่ายังดีถ้าเกิดเจอเงือกก็หนีอย่างนี้นะแบบหัวร้อนจริงอะ ว่าหนีกันแต่ละคนน่าจะไวแล้วก็หนีเสกปลาไหลทะเล ตอนนั้นน่าจะ 10M บวกหมดเลยนะครับ ใช่ปะ หนีไปเสกปลาไหลแล้วก็โดนดึงตาย แม่กำลังจะเสกปลาไหลเท่ๆเลยครับผมตาย aimbot น่านเอาแล้ว skill ก็แม่นซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับผม aimbot เลยทีนี้ <laughs> ซึ่งก็ถือว่าเอาไปลองหาเล่นกันได้ผมนะเดี๋ยวผล นี่ผลสปริงนะครับผม ว่าเขาน่าจะโหดอยู่พอตัวไว้พวกตามศัตรูได้ผมเล่นบั๊กเสริมมาด้วยถือว่ายิ่งดีเลยครับผมนะ โอเค แล้วผมก็ น่าจะมีมาเหมือนการเล่าหัวในครั้งนี้นะผมนะครับ เอาละ ถ้าใครชอบหน่อยก็ลืมฝากกดไลค์ให้ตามผมนี้ไปครับ Goodbye.